สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ ความขัดแย้งระหว่างทางด้านไทยกับกัมพูชานั้นกำลังกลายเป็นประเด็น หลายประเด็นนะครับที่สื่อต่างประเทศนั้นนำเสนอโดยเฉพาะมองถึงเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างทางด้านสหรัฐอเมริกากับจีนนะครับ ล่าสุดนั้น มีรายงานนะครับว่าความตึงเครียดชายแดนไทยกับกัมพูชานั้นเปิดเผยถึงภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ซึ่งสหรัฐนั้นถูกตั้งข้อสังเกตหวังใช้ความไร้เสถียรภาพระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นกลายเป็นการรักษาอิทธิพลของสหรัฐในภูมิภาคแห่งนี้ ความเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateกันก่อนนะครับท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นตามมุมมองนะครับของทางด้าน ไบรอัน เบเลติกนะครับคนนี้เป็นอดีตนาวิกโยธินสหรัฐและเป็นนักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ได้ออกมาให้ความเห็นบอกว่าความขัดแย้งชายแดนไทยกับกัมพูชานั้นที่กำลังขยายตัวกลายเป็นประเด็นระดับภูมิภาคกำลังเริ่มนะครับเข้าสู่การสร้างกระแสที่หนักแน่นขึ้นต่อภาพรวมภูมิรัฐศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเขามองว่า ความไร้เสถียรภาพในภูมิภาคแห่งนี้กลับกลายเป็นปัจจัยที่เป็นประโยชน์ต่อสหรัฐอเมริกา มากกว่าการสร้างเสถียรภาพและความร่วมมือของประเทศเพื่อนบ้าน เขามองว่าสหรัฐนั้นเลือกมองสถานการณ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผ่านเลนส์ยุทธศาสตร์หรือว่าการแบ่งแยกและปกครองมาโดยตลอดโดยเขามองเห็นว่าความขัดแย้งระหว่างประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยกับกัมพูชาเปิดโอกาสให้สหรัฐกลับมามีบทบาทผ่านการชี้นำวาระและทิศทางในภูมิภาคยิ่งเกิดความวุ่นวายมากสหรัฐก็ยิ่งมีพื้นที่แทรกแซงและควบคุมทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจและการเมืองได้มากยิ่งขึ้นท่าทีดังกล่าวนั้นสะท้อนถึงความต้องการรักษาอิทธิพลของสหรัฐในบริบทที่ภูมิรัฐศาสตร์กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วโดยทางด้านเบเลติกนั้นอธิบายว่าความแตกร้าวของภูมิภาคไม่เพียงขัดขวางความพยายามของจีนในการผลักดันความสามัคคี และเศรษฐกิจรวมถึงการเมืองแต่ยังพลิกเกมเดิมที่หลายประเทศในอาเซียนสามารถก้าวข้ามจากกรอบอิทธิพลตะวันตกและยุคอาณานิคมหลังสงครามโลกด้วยการหันมาเสริมสร้างความร่วมมือภายใต้แนวคิดเอเชียรวมศูนย์มุมมองของจีนในวิกฤตชายแดนครั้งนี้ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงจีนเน้นส่งเสริมแนวทางความร่วมมือและการพัฒนาร่วมกันเคารพอธิปไตยของทั้งสองประเทศส่งสัญญาณสนับสนุนให้มีการพูดคุยเจรจาอย่างสันติและแก้ปัญหาเร็วที่สุดจีนนั้นไม่ได้เลือกข้างหรือว่ากระตุ้นความแตกแยกกลับเสนอให้เกิดความสงบสุขและเกิดเสถียรภาพในภูมิภาคเป็นเป้าหมายร่วมผ่านความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับทั้งไทยและกัมพูชาวิกฤตนี้จึงสะท้อนความแตกต่างเชิงยุทธศาสตร์ของสองมหาอำนาจอย่างชัดเจนขณะที่สหรัฐนั้นถูกวิจารณ์ว่ามีแนวโน้มพร้อมใช้ความเสถียรภาพเป็นเครื่องมือรักษาอิทธิพลเดิมจีนกลับชูบทบาท ผลักดันสันติภาพและพัฒนาร่วมให้ภูมิภาคเดินหน้าด้วยเอกลักษณ์และความร่วมมือในระยะยาว ในแบบที่ตะวันตกนั้นอาจจะไม่ได้ต้องการให้เป็นแบบนั้น หรือว่าตะวันตกนั้นไม่ประสงค์ที่จะให้เกิดเรื่องของสันติภาพนะครับ เพราะว่าต้องการที่จะใช้ความขัดแย้งเหล่านี้เนี่ยครับขึ้นมาเป็นประเด็นในการที่จะตัวเองนั้นได้ประโยชน์กับเรื่องราวดังกล่าว นอกจากนั้นแล้วคุณผู้ชมครับยังมีนักวิเคราะห์นะครับ อย่าง The Straits Times รายงานถึงการสัมภาษณ์ของบรรดานักวิเคราะห์เกี่ยวกับบทบาทของจีน ต่อหนทางการจัดการความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งนี่อาจจะเป็นโอกาสให้จีนนั้นแสดงบทบาทเป็นผู้นำในภูมิภาค แต่จีนก็มีแนวโน้มที่จะยึดแนวทางดั้งเดิม ที่ให้ทั้งสองประเทศนั้นแก้ไขปัญหาด้วยตนเองเช่นกัน อย่างไรก็ดีจีนยังมีแนวโน้มที่จะหันไปมองบทบาทของอาเซียนก่อน เพื่อประเมินว่าตนสามารถช่วยเหลือกระบวนการคลี่คลายความขัดแย้งนี้ได้อย่างไร ศาสตราจารย์ฟ่านเล่ยผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์จีนอาเซียน จากสถาบัน ชาฮาของจีน ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ระบุว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นในบริเวณใกล้เคียงกับจีนทำให้จีนนั้นอาจไม่สามารถนิ่งเฉยได้ และมีแนวโน้มที่จะพยายามดึงทั้งสองประเทศเข้าสู่โต๊ะเจรจา โดยจีนอาจใช้มาตรการทางเศรษฐกิจเพื่อจูงใจให้ไทยและกัมพูชาเข้าสู่การเจรจา รวมทั้งอาจเสนอให้ใช้เวทีองค์กรไกล่เกลี่ยระหว่างประเทศแห่งใหม่ในฮ่องกง โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ทางเลือกคู่ขนานกับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ICJ ทั้งนี้ถือเป็นไปตามหลักการของนโยบายต่างประเทศจีนที่เน้นไม่แทรกแซงและให้ความร่วมมือแบบได้ประโยชน์ร่วมกันภายใต้แนวคิดตามข้อริเริ่มระดับโลกนะครับ ขณะที่ทางด้าน รองศาสตราจารย์ลี่เมิ่งเจียง ผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายต่างประเทศของจีนและความมั่นคงในภูมิภาคจากสถาบัน RSIS ในสิงคโปร์ให้ความเห็นนะครับว่าจีนนั้นอาจรู้สึกไม่สามารถนิ่งดูดายได้หากมีความขัดแย้งทางทหารเกิดขึ้นในละแวกบ้านของตัวเอง การดำเนินการของจีนมีแนวโน้มที่จะเป็นการไกล่เกลี่ยในทางลับและไม่เป็นทางการ โดยนักการทูตจีนนั้นอาจเข้าไปพูดคุยกับทั้งไทยและกัมพูชา เพื่อกระตุ้นให้ลดความตึงเครียดและเข้าสู่โต๊ะเจรจา วิกฤตนี้เป็นโอกาสให้จีนนั้นทดลองบทบาทในการจัดการปัญหาด้วยความมั่นคงในลุ่มน้ำโขงซึ่งยังอยู่ในช่วงของการเริ่มต้น ด้านศาสตราจารย์ จู้เฟิงคณบดีสถาบันศึกษานานาชาติมหาวิทยาลัยหนานจิงระบุว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่จีนนั้นต้องระวังไม่ให้มีภาพออกมาว่าจีนนั้นกำลังแทรกแซงหรือมองข้ามบทบาทของอาเซียนเพราะหลายประเทศในภูมิภาคยังคงหวั่นวิตกกับอิทธิพลของจีนที่ขยายตัวมากขึ้นโดยเฉพาะในบริบทของข้อพิพาทเกี่ยวกับทะเลจีนใต้ในส่วนของฟิลิปปินส์และการแข่งขันอิทธิพลกับสหรัฐที่ทวีความเข้มข้นมากขึ้นในภูมิภาค ซึ่งทางด้านศาสตราจารย์กู้เจียหยุนจากมหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศปักกิ่งก็มีความเห็นสอดคล้องกันว่าจีนมีผลประโยชน์ในการรักษาสันติภาพในภูมิภาคแห่งนี้เนื่องจากว่าเกิดความขัดแย้งยืดเยื้อจะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาทั้งในระดับภูมิภาคและของจีนเองตอนนี้ทั้งไทยและกัมพูชาก็ได้แสดงท่าทีอดทนต่อเหตุปะทะซึ่งอาจสะท้อนว่าทั้งสองฝ่ายนั้นกำลังมองหาทางออกทางการเมืองร่วมกันทั้งนี้เหล่านักวิเคราะห์ได้ชี้ว่าวิกฤตนี้นับเป็นหนึ่งบทบาททดสอบของการสร้างบทบาทต่อการทูตของจีนในภูมิภาคท่ามกลางบริบทที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเพิ่งเดินทางมาเยือนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาโดยเลือกมาเลเซียกัมพูชาและเวียดนามเป็นจุดหมายแรกของปี 2568 ท่ามกลางความตึงเครียดทางเศรษฐกิจกับสหรัฐซึ่งสะท้อนว่านโยบายต่างประเทศของจีนกำลังมุ่งเน้นบทบาทที่กว้างขึ้นในภูมิภาคไม่ใช่เพียงในด้านเศรษฐกิจหรือว่าการทหารเท่านั้นแต่รวมถึงการสร้างภาพลักษณ์ของประเทศที่สามารถเป็นผู้ประสานสันติภาพที่เป็นไปอย่างเงียบๆแต่มีประสิทธิภาพนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับของมุมมองบรรดานักวิเคราะห์นะครับสองทิศสองทางด้วยกันจากชาติตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในทางตะวันออกนะครับว่ามหาอำนาจอย่างจีนนั้นเนี่ยครับจะมีสิ่ง ใดนะครับที่เข้ามาเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาก็นำมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันนะครับไม่ใช่เป็นการวิเคราะห์ของผมนะครับย้ำเป็นการวิเคราะห์ของสื่อต่างชาติเป็นนักวิเคราะห์ต่างชาติก็แค่นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมนั้นได้เห็นว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นเนี่ยตอนนี้มันมีสิ่งที่มหาอำนาจนั้นกำลังจ้องกำลังมองและกำลังดำเนินการอยู่นะครับก็ หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับเข้ามาแล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateกันเอาไว้ด้วยนะครับและคุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องTHaUpdateนะครับเดือนละ100บาท300บาทหรือว่า600บาทเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat นะครับในข่าวที่ท่านชื่นชอบเวลาท่านเข้ามาฟังข่าวแล้วนะครับก็มอบ Super Sticker Super Chat ให้ก็ได้หรือบางท่านนั้นบอกว่าอยากจะสนับสนุนโดยตรงก็สามารถทำได้นะครับโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ 169 342 5111 นะครับ 169 342 5111 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะร่วมสนับสนุนช่องTHaUpdateได้เช่นเดียวกันขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่องTHaUpdateในทุกๆวันครับ